สบายดีครับพ่อแม่พี่น้อง ลุงแม็กมาหาเที่ยวป่าเก็บเห็ด อีกแล้วครับ เป็นวันหยุดครับ เลยมีโอกาสได้มาเที่ยวป่าหาเก็บเห็ดคือเก่าครับ มาหานายบาทพ่อพอ ไปใส่บุ ก็เลยอยู่ป่าผู้เดียวตอนนี้ <laughs> ก็มีคนมาหาเก็บเห็ดอยู่เลยครับฝนตกลิ่นๆเมื่อวาน เอามาล่อรุ่น ชมไปน้ำกันพร้อมๆลุงแม็กเลยเด้อครับว่าที่โชคสีมานซ้ำใด เป็นกำลังใจให้ลุงแม็กนี่เด้อครับผม อ่าเสียงรถมอไซค์เพิ่นนั่นดิอ๋อเพิ่นมีอยู่ตั้นน่ะ เพิ่นเอากระแขนหอยกระตาอยู่อ่าแสดงว่าเห็ดออกอยู่ครับผม เอาไปไปน้ำกันกับลุงแม็กครับผม อย่างมากกับว่าพอเห็ดแล้วครับ <laughs> นี่ครับผมเห็นป่ะครับ นี่ เห็ดอีหยัง อ้าเห็ดปวกครับพี่ เห็ดปวกเห็ดปวก เห็ดปวกครับ มันมันมันมาโอ้ เงาตัวนี้ อ้าขาเงาเลยครับผม เอาได้บ่นอ เอาได้บ่นอ ลุงแม็กอยากได้อยากก้นเอาขามันไหม เอาขาเห็ดพร้อมไหมครับ เดี๋ยวไปเอามีดมาก้นครับ ไปเอามีดแล้ว เห็ดปวกครับผม ขุดเอาขาพร้อมเงาๆ ขุดเอาขาขุดเอาขา ขุดเอาขาเห็ดพร้อม ขุดลงลึกๆพะนะเพิ่นว่า แม่สิลองขุดเบิ่งลึกๆว่าสิได้ซ้ำใดเนาะครับ เอ๊ะปวก พอบ่ยาวดอกครับ สุดแล้วนะ พี่น้องซ้ำนี่ <laughs> นี่ดอกหนึ่ง อีกสองดอกแล้วครับผม เอาดอกแรกแหกมานเด้อฉุกๆมันๆครับ นี่เห็ดปวกครับ เห็ดปวกน้อย เห็ดปวกเห็ดปวก นี่ เห็นปะนี่ดิ เห็ดปวก ดอกบานเทเลเลยครับ ดอกนี้ครับเห็ดปวกครับพี่น้อง โอ้ถอนยากแท้เนาะบัด อยู่เหล็ก เอาโอ้ อืม นี่ครับแต่ว่าถอนยากครับพี่น้อง เสียดายขาไหมเออขาซ้ำ บ่ได้เอามีดมานำ อืม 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 หมุนเลยครับ พออยู่แล้วครับพี่น้องครับ เห็ดปวก ดอกงามเลยครับดอกยางงามเลย อ่าชุบ ขอซะขอซะ เนี่ย ไปเห็ดไข่น้ำดอกหนึ่งครับพี่น้องลุงแม็กเอา ไม่เคี่ยวเห็นเห็ดไข่ฟอร์มครับ มีดอกหนึ่งครับพี่น้อง ดอกนี้ใหญ่เลยครับ ขุดเอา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  อับอ่า พี่น้องดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ครับผม เห็นบ่นี่ครับ เห็ดไข่มีดอกหนึ่งอยู่นี่ครับผม เห็นบ่ครับโอ้เบิ่งให้เบิ่งดีๆกันดู นี่ครับผม นี่ครับดอกหนึ่ง นี่ดอกหนึ่งครับ สองดอก ได้แล้วครับเห็ดปวกครับผม พออีกแล้วครับพี่น้อง ดอกใหญ่เลยครับอันนี้ อยู่ล่ะ ดอกใหญ่ดอกใหญ่ เห็ดปวกใหญ่ครับ อึ๊บ สวยงามมาก แบ่งไปนิดนึง บ่เป็นหยัง ดอกใหญ่อยู่เห็ดจังไดยังสิได้ขาเนาะขาเห็ดปวกนั่น มีดฟันหายไหมครับมีดลุงแม็กหาย <laughs> ได้เห็ดแล้วทิมมันทิมมีดครับผม <laughs> คนเฮาเนาะ ได้อันนึงพันทิมอันนึง เดี๋ยวลุงแม็กสิขุดเอาก็เอามีดเอาไม้แล้วครับขุดเอา เมื่อกี้นี่มีดหาย เอาขาอย่างเงี้ยให้บ่ยาวปานใด ได้ละครับได้ละครับ เห็ดปวกครับนี่ สวยๆครับ เบิ่งห้อยเพิ่นเคลียร์หาเห็ดครับผม แปลนเบิด บ่มีใบไม้นะครับ หม่องนี้เห็ดออกครับแต่แม่ลุงแม็กพอเห็ดไว้แล้วล่ะครับ ย่างมาพอพอดี ห้อยเพิ่นเคลียร์เห็ดจะบ่แปลนไหมโอ้โห นี่ครับ เห็นบ่ครับผมนี่เห็ดปวกครับ ดอกเด้ง มันเกิดที่หลังเพิ่นเชียร์ด้วยครับพี่น้องตัดตัดทันทันทัน นะ จังได้อ่ะมีสองดอกติเอ้ย มีดอกเดียวแล้วครับแต่ห้อยเพิ่นเหยียบ มันก็พยายามขึ้นมาแหละครับจากขีด เดี๋ยวเอากัน ขุดเอาพี่น้อง บาด บาดอะไร ขุดเอาขุดเอา ต้องใช้วิธีการขุด ต้องใช้วิธีการขุดนะครับโอ้ยมีดหายไหม มีดลุงแม็ก ได้อันได้เฮ็ดเราถิ่มมีดครับผมบัด หาส่วนบ่พอจักอยู่ไสโอ้ขาดแล้วอ่ะเอาซ้ำนี่ก็เอา เอา <laughs> นี่ที่เหลือก็ให้มันเกิดใหม่ใส่ปกไว้คือเก่า ลุงแม็กก็เฮ็ดปวกครับ เออเอออาชูเปิดล่ะ <laughs> พี่น้องเบิ่งขาเฮ็ดปวก เออขายาวแต่ดอกนี้ ล่ะ ลุงแม็กก็เฮ็ดปวกอีกแล้วครับ อ๋อเอา ขานั่นดอกนะเอาหักเอาเลยครับดอก ได้สั้นๆครับ <laughs> บรรยากาศภายในป่าครับพี่น้อง บรรยากาศภายในป่าครับ ผมบอกว่าผมมาหาเห็ดผู้เดียว ตอนแรกลุงแม็กเข้าใจว่าลุงแม็กมาหาเห็ดผู้เดียวครับ <laughs> ยังพอพี่พอน้องอยู่โอ้ล่ะปัญหาเห็ดกัน ปัญหาเห็ด เห็ดกะ ออกเรื่อยๆแหละครับแต่คนก็กะหลายคนก็เข้าๆออกๆป่านี่ เป็นป่าบ่ใหญ่ครับ ป่าน้อยๆแต่ว่าเห็ดออกหลายคนเข้าคนออก ตีหนึ่งตีสองเข้า หกโมงเช้าเข้าสองสองโมงเช้าเข้าอยู่หั่นเอาบ่ายสองบ่ายสามก็เข้ามาอีกครับผม เขามาหาเก็บเห็ดแต่ขนาดเพิ่นก็ยังได้อยู่ แม่ก็พอได้ ได้ป่นที่ใส่แก้วอยู่ครับ เห็ดปวก เป็นหน่อไม้พร้อม <laughs> ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับที่ชมคลิปลุงแม็ก ก็ได้เข้ามาชมคลิปลุงแม็กแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ลุงแม็ก นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับ ลุงแม็กก็ยังบ่ทันได้จบรายการดอกอีกจักน้อยก่อนครับหาไปเรื่อยๆก่อน ลุงแม็กพ้อเห็ดไข่ครับ เห็นบ่ครับ <laughs> ดอกบ่ใหญ่ก็แต่ว่าก็งามอยู่ครับผม ดอกไม่ใหญ่แต่ก็สวยครับ อืม ไป พี่น้องลุงแม็กพ้อเห็ดอีกแล้วครับ นี่ดอกหนึ่งครับผม <laughs> เห็ดปวกครับ โอ้ยยังไงยังจะเอาได้เนี่ยขายาวๆเนาะ จิ้มเอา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  จิ้มเอาขายาวๆจิ้มเอา <laughs> ด้วยความอยากได้ขายาวๆครับพี่น้องครับผม เป็นอะไรบ่ อ๊อบ ไอ้ ชู สำหรับคลิปนี้ ลุงแม็กขอจบบรรยากาศไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับเด้อ ขอบคุณหลายๆที่ ซอยเป็นกำลังแรงใจให้ลุงแม็กนะครับ ชมคลิปจนจบรายการ ขอบคุณหลายๆเด้อครับ สวัสดีครับ
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I, I, I can show you how. Take it out, take it out. I, I can tell you want me. Turn it up.